ยามาังสม,มาสัมพุทธังพักวันตังสารลนงรังคโตพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ตัดสดูดีแล้วเองโดยชอบพระองค์ใดข้าพระเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริงอิทมินาสักกาเลนะตังพักวันตังอภิปูชยามข้าพระเจ้าบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะอันนี้อรหังสัมมาสัมพุทโภคคาวา พุดทำพักขวันตังอภิวาเทมิยามาังสวาฆ่าตังพักขวตาธรรมังสารนังขโตพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตัสรู้ดีแล้วเราใดข้าพระเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริงอิมีนาสก,กาเลนะ ตังธรรมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าปูชาพระธรรมนั้นด้วยเครื่องสักการะอันนี้สวากคาโตภคะวตาธรรมโมธรรมังนะมัสสามิยามะหังสุปฏิปันนังสังขังสารนังคาโต พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วหมู่ใดข้าพระเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริงอิมีนาสักกาเรนะตังสังขังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะอันนี้สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนอมมิ อันทามยังพุทธสปัคขวัโตปุปภาคานะมกาลัมคารามาเซนะโมตัสสะภัจขวัโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภัจขวัโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภัจขวัโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พันธะไมยังพุทธานุสตินัยยังจักกโรมาเซตังโคปันภะวันตังเอวังกันลยาโนุกิสีสะโตอาภูคาโตยิติปิโสภะวะอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร โพลิสาธรรมสาราิสัตธาเทวุนุสานังพุทโธภักปาทีอันธรรมยังพุทธาพิิติงกะโรมาเซพุทธาวารันตาวารตาทีุ่คนาพิยโตพุทธาพิยานากรุณาหิสมาคาตโตโพเทิโยสุชาตังกามวารังวสุโร วันธามะห่งตามารนังศีลาัสาสีเนธังพุทธโยสัพพานีนังสารังเคมาโมตตามังปัตมานุสติทานังวันธามิตังศีเรนาหังพุทธะสหัสมิทาโสวพุทธเมสามิกิสโรพุทธโกขจา,าชาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม พุทธะซ่างนิยาเทมิสารีราชีวิตตังจิตังวันทันโตหังจาริสามีพุทธเสวัสุตโตทิตังนัตถิเมสารลนังอันยังพุทโธเมสารลนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะวัตเตยังสัตวุศรัสรเนพุทธังเมวันธามานีนายังพุญหังปัสสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายาเมมะเฮสุงตัสสะเตสะสา กาเยนาวาจายาวเตสสาวะพุทธเกุกัมมังปะกตังมมยายังพุทธโธปฏิคันธาตุวอัญชยันตังกาลันตาลลสรวาลีตุมวะพุทธีอันธรรมยังธรรมานุสตินัยังจักรโรมาเซสวาก้าตภะคะวตาธรรมโม สันทิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูยิเทหันธมยังธัมมาภิกิฏิงกโรมะเสสวากขาตะตาธิคุนาโยขะวะเสนะสะโยโยมะคคัปปะกะปะริยัตติวิมังขะเพโทธัมโมกุโลกะปัตตนาตะถะทาลีทาลี วันทามาหังตามหารังวรลธรรมมะเตังธรรมโมโยสัพพปานีนางสารนังเขมามุตตามังทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังธรรมมสะหัสสมิทาโสวธรรมโมเมสะมิกิสรธรรมโมทุกขชาชาตาจาวิธาตาจางิตาสเมธรรมมสะหังนิยาเทเมสรีราชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจริสามิธรรมเสวสุธรรมตังนัตถิเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวเชนาวัจเทย,ยังสัตุสาสนเนธรรมังเมวันธรรมานีนะยังปุญญปัสสุตังอิทสัสเพปิอันตรายามีมังเสุงตัสเตสะสะกา,สาเยนาวาจยาวาัเตสะสะวา ท่านมกุกกรรมังปกตังมาย,ายังทำมปฏิคันหน้าตัวอัญชยันตังาการันตะตลิสังวลีตุงวะวท่เมีอันธ่ามยังสังขานุสตินยัยน์จักกะโรมาเซสปุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ย่ายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสรามีกี่ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาบุคขาเอสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชลิกะรานิโยอนุตตรลังคุญยักเขตังโลกัสสาติ อันธมยังสังฆาพิคติงกะโรมาเซสัทธัมมโชสุปฏิปัติคุณาธิยุตโตโยภาพิโทอรลยาบุคลาสังฆาเสโทสีราธิธรรมะปาวลาสยกายจิตโตวันธามะหังตามริยานัขะนังสุสุทังสังโคโยสัพพานีนังสารนังเขมมุตตามัง อติญานุสติทานั่งวันทามิตังสีเลนะหังสังคสสะหัสสมิทาโสวสังโคเมสามิกิสะโรสังโคทุขจาชาตาจาวิทาตาจาหิตัสเมสังคสสะหังนิยาเทมิสารีละชีวิตตังกิทงังวันทันโตหังจริสามิทา ัสโซปฏิปันนตังนัตถิเมสละนังอันยังสังโฆเมสละนังวรังเจเตนาสัจจวัตเชนนาถัตเถอยังสัจพัสเนสังฆังเมวันธามานีนัยังคุณยังปัสสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายาเมมะเฮสุงตัสสะเตสัสสานกาเยนาวาจายาวาติสัสสาวา สังเคือกกำมังปากะตังไมยายังสังโฆปฏิคันธาตุวันเชยันตังการันตะเลสังวลิตุงบวชสังเค สัพเพสัตตาสั์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดที้สิ้น <c oughs> อเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิอดอย่าได้มีเวรแก่กันแลกกันเลยอพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิอดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและก,กันเลย อิชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอ,อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัต,ตานานปะริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกไปทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งสัตเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชาราผู้ชาที่เกิดเป็นอันทาชาที่เกิดเป็นสังเสทาชาที่เกิดเป็นโอปาติกะจงมารับกุศลผลบุญให้ทวนทัว่วทุกตัวสัตว์เถิน กาสะวันทามิพันเตสัพังอปะราทางคามัทธเมพันเตนายกตังปุญญงสามมนาอนุโมทิตพังสามมนากตังปุญญงไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ Mm-hmm. <clears throat>